หลังจากเราดันโดนเข้ามานะครับ นี่คือบรรยากาศริมน้ำของเรา หมายรับนาบอนแคมปิ้งน้ำใสกิ๊กวันนี้มาเจอชาวบ้านด้วย พ่อพ่อแม่แม่นะครับ มาหากินข้าวป่าเหมือนกัน โอ้นี่ของแท้เนี่ย พักอีหยังนี่พ่อ
ไอ้ดอกไอ้นั่นครับ ดอก ดอกแค่ครับ
แค่หน้ามันบ่แค่หน้ามันบ่
ครับ ดอกแค่กับผักกูด
บอกแค่ผักกูดนี่ครับพ่อเรามาหางมหอย เอาปลาใส่รอบบ่
โอ้นี่ที่ที่น้ำ
โอ้ นี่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 ของแท้
ของแท้
พ่อผมมึงเนี่ย
อันนี้มีไอ้หยวกกล้วยปลา
โอ้หยวกกล้วยปลา
ไอ้หยวกกล้วยปลา เออ
เด็กในเมืองคือจังเฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อครูโฟกถึงกับต้องขอถ่ายรูปไว้
เดี๋ยวเทน้ำออกกันเดี๋ยวเทน้ำออกกัน
พอจะเทลงนี่บ่
เนี่ย
โอ้ปิ้งปลา นี่ปิ้งปลาก็เอาอยู่ในนี่เนาะอันบ่ เอาอยู่ในห้วยเฮานี่เนาะ ห้วยช้างพายแม่นห้วยช้างพายบ่เคยเห็นบ่
น้ำห้วยครับ
น้ำห้วยเห็นบ่ ห้วยช้างพายไม่ต้องเลื่อยไปอีกเนาะ
แมนครับ
ปิ้งปลาขาว นี่ครับ นี่บ้านๆเลย สดๆ ร้อนๆเลยเนี่ยทำไงถึงจะเห็นความร้อนเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
บังหลาม
นี่แม่งจังครับ
ครับบังหลามปู
ฟุกเขาต้องเอาขวดเขียวมาตอนพ่อแล้วนั่นมาละ
โอ้ยบ่มานะ
กันปีหนึ่งมาเจอหนึ่งเหรอพ่ออืมปูก็อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในห้วยเราเนี่ยแหละครับควันหุ่มๆไปเลยอะวิถีชาวบ้านนะครับ นี่พ่อเรายิ้มแย้มแจ่มใส นี่ไม่มีอะไรแล้ว
มีเสือไปใช้อันนี้
ป้าดปีกไก่มามันเป็นอัน มันเป็นเนินใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ น้ำซอออกไปเบิดเลย อืม มันเปลี่ยนทุกปีเนาะ อันนี้แม่ ขออนุญาตนะครับแม่เฮ็ดหยังน้อนี่
ก้อยก้อยกุ้งจ้ะ
ก้อยกุ้งบ่
จ้า
กุ้งอยู่นี่บ่
แม่นค่ะ
เอา
อันไปอักแกงเอาละอะไรได้
โอ้ ยผู้ผู้เฮ็ดเป็นเนาะ ผู้หาเป็นสนอก
จ้า
ผู้หาเป็น ทั้งนี้มานอนซื่อๆหาหยังก็บ่เป็น
เออ กินน้ำกันจ้าบ่เป็นหยัง
อืม นี่ครับก้อยกุ้ง อันนี้ปลาขึ้นปลายังแม่
ปลาขาว
ปลาขาวเนาะนี่ครับปลาขาวนี่ สดๆเลย ตาใสกิ๊กบรรยากาศครับ ไม้รับ นี่ครับ นี่นี่นี่อีกอันหนึ่งครับ
เคยแล้ววะแต่แม่แค่น้อมเราเบิดเราดิเนี่ย
นี่ครับ นี่หลามมันบ่พอเขาเอิ้นหลามเลยเนาะ
เออหลามหลาม
หลามหลาม
ครับ
หลามปลา
หลามหลามหลามโอ้ไฟหลามยังครับ อันนั้น
หลามป่านั่นแหละ
หลามป่าอันบ่
หลามปลา เออหลามปลาจาด
หลามป่าจาดป่า
ปลาจาดปลาจาดปลาม่อม
ป่าซิว
เออ
ป่าป่าซิวบ่
เออ
อ่าสุดยอดเลย
ปากกั้งปากข้อไปอีกต่อกันไปอีก ปลาซิวตัวคอบ่มี
อืม สุดยอดเลยครับ บรรยากาศริมน้ำ
กินแล้วอาบน้ำผม
เนียนครับ
ไปทอดแท้อ่อนตัวถึงนี่นะ
เขาเรียกปลาซิว
ปลาซิวเนาะพ่อเนาะปลาซิวนี่พ่อพ่อครับ
แมน ปลาซิวเอาโลดท้ายโลด
ผมเอาไปลง YouTube
ว้าย
มุมเขาเทศร่วมเลยตัวนี้ ขออนุญาตได้พ่อ
ข้าวกินข้าวครับ
มาด
กินไปกี่อย่างก็ได้
ว่าคักเลยนะคนเอาที่
นี่นี่แม่เรามาคน เขาเขาเอิ้นว่า
ล่าม
หลามมันบ่
หลามครับ
มันเป็นแกงเนาะ
อ่าแย่งกันละล่ามใส่บางอะตีมมันนะ
หลามเซบัง
ไปไปเตรียมเขาต้องกันเนี่ยโอ้ยจ้าจ้าจ้า
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเจ้ากินก่อนแซ่บก็แซ่บ
มาแล้วมาแล้วมาอีกละบ้างหนึงแล้วครับพี่น้อง นี่ของแท้บรรยากาศแบบนี้มีแค่ที่นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ออกจากบั้งเลยครับ
หอยหิน มีที่เดียวที่นี่แหละ
อันนี้หอยหินมีที่นี่ที่เดียว
ในบ้านคนใส่เบิดแล
ไหนหอย
ใส่ไปแล้วว่าจะ
้ว เบิ้งหัวเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อ อันนี้ อันนี้หอยหินนะครับเคลื่อนหอยที่เขามาจุ่มๆน้ำตลาดวะพ่อ
บ่แมนบ่แมน
บ่เคลื่อนบ่
คนละอย่าง
อ๋อ นี่คือหอยภูเขานะครับ สุดยอดเลย นี่ก้อยกุ้งเล่าอ่ะ
เผ็ดเผ็ดจะด้วยปันไหน
อ้าวสุดยอดเลย
กุ้งจะตัวใหญ่
เออผักชีลาว
คือใครเนี่ยนะ
ผักชีไทยเนาะ ป๊าด
ๆก้อยกุ้งภูเขา
เบิดแล้วบาดเนี่ย
พักกับต้นนั้นเลย
เดี๋ยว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 
สุดยอดเลยครับ นี่ครับ วิธีครับ วิธีของบ้านเฮาวิธีของบ้านเฮาสุดยอดเลย
คนเดียวแค่เธอ
ไปปิ้งปลาได้ไหมไปปิ้งปลาได้ไหมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาเอาเอาใส่เออเอาใส่
หาอะไรอีกแล้ว บ้านหน้าบอนนะครับผมเอ้ยบ้านหน้าบอนบ่พอเฮา
แมนแมนแมน
บ้านหน้าบอนนะครับ เป็นลำห้วยเดียวกับคีรีวงกตนะครับ
ได้ไหมได้ไปใส่แล้ว
มึงอันหินเลยเด้ออ่อนมันใส่เด้อ
อ่าสุดยอดเลย เมียงกุ้ง
มันเป็นกุ้งฝอยบ่
หลามปู โมเมนกุ้งฝอยแล้วอันนี้นะ
เออกุ้งนั่นเด้กุ้งน้ำห้วยเด้
กุ้งน้ำห้วยก้อยกุ้งแม่น้
เออแม่น้ำห้วย
เออหันใส่คนรถใส่คนไล่
เออ แต่ว่าบ่เก่งบ่ได้กินเด้อ
โอ้โหต้องค้นหาเป็นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
แต่ค้นหาบ่เป็นนี่บ่ได้กินเด้อบ่ได้กินเด้อ
บ่ได้กินบ่ได้กินเออ
หน้าตาละล่าคือพวกผมนี่มายืนเบิ่งซื่อได้เฮ็ดบ่เป็นเลย
ห่วยกินน้ำกันกินน้ำกัน
อ๋อยังว่าเด้อ
อืมเอามากินน้ำกันเด้
ครับผม
อ๋อก็กินน้ำกันนั่นล่ะ
นี่ครับ พี่น้องบ้านเฮาครับ ไปมาหาสู่บ่เคยเห็นหน้าค่าตากันก็เอิ้นกันกินข้าว
จะมาเห็นกันก็
นี่ครับ บ้านเฮา
ถามกันแน่นะ
วิถี โอ้มีความสุขหลาย
ว้าวว้าวว้าว
มีความสุขหลาย วิถีวิถีนี่ละมั่งสิละสุดยอดเลยครับ บ้านเฮา
อยู่จำ
แต่ใช้กับโบตายเป็นเอินเอินอยู่เอินกิน
บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาเด้ออยู่ป่าอยู่เขา
อันนี้บ่ได้อยู่ให้อยู่หน้าเด้อยู่ป่าอยู่เขาเด้อยู่ทั้งโคกทั้งภูเด้
เอาเลยเอาเลย
ครับ
เอากินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
ทีมึงแน่นะ
อืม
โอ้สุดยอดครับบัดนี้ ขออนุญาตกินเด้อครับ ผมบัดนี้
มามามา
โอ้เก่งใจเพื่อนเด้เก่งใจเพื่อนเด้
อืมไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยังไงครับผมโซ่ดูอาจารย์อาจารย์นักดนตรีครับเมื่อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง
โอ้กุ้งไหม
อืม
อืมสุดยอดเลย นี่ครับ อร่อย อร่อยป่ะผมเศร้าไทยแล้วเด้อครับเด้อผมเศร้าไทยแล้ว ผมจะไปกินแล้ว
มามามา
ขอใส่น้ำเพื่อนนี่แหละโอเคครับผม
เออ
อืม
ปลาใหญ่ มันเอาขึ้นมาได้
พวกผมก็เบิร์นมากแล้วพวกผมก็อะไร
คุยยังว่าอยู่ไม่รุนทางได้มาจอด
เอาไปให้เจ้าคนน่ะเออนั่งข้างหน้าเจ้าละข้างหน้าเจ้า
ก็จะมากรีดยางนะ เนาะ
มีแต่วัยรุ่นเท่านี่แหละ
อันนี้ก้อยกุ้ง
มาเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อยากให้เห็นอันล้ามหมอนี่นะอ๋อ
สุดยอดเลย
หมอใหญ่ครับเบื้องซ่อนครับขนาดรถ
เออ
อันนี้โบราณเนื้อของโบราณนี่เนี่ย
อืมนี่วิธีแบบเพิ่นเฮ็ดกิน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แก้ว
ยอด ยอดเอก
ผักแมวอ่ะ
ผักกูด
ส้มผัก
ยอดผักกูด
เห็นไหมพวกผมจะไม่ให้ต้มซดน้ำกินในปลานี่ขึ้นยากรวดละ
ต้องเตรียมเคียงไว้พร้อม
ครับเฮ็ดบ่เฮ็ดกินบ่คิดคิดบ่ถึงอะนะว่าต้องเฮ็ดแบบนี้
แมนโยหมูตูเนี่ยต้องมีแต่มาม่าอย่างเดียว
เนี่ยครับ ผมก็เอามาแต่มาม่ากับปลากระป๋องอะล่ะ
อยู่เนี่ยมีแต่มาม่า
กินเด้อปิ้งปลา
ปลาสุดยอดเลย
อันนี้ไม่ต้องเฮ็ดจังไงนี่ไม่ต้องแกนบ่
อือคือบัวนั่งกินน้ำหมูนั่งกินเขาวนี่
เท่พอแล้วก่อนเร็วๆ
เนี่ยปิ้งป่าเนี่ย
พอขออนุญาตครับ
หืมโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอนะ
อืมพอแล้วป่ะใส่เลยพ่อไม่ต้องย่านใส่เบิดปวดหันอืมขออนุญาตกินข้าวต่อนะครับเด้อ
เลยเลยเลย
กินเขาวโลดกินเขากินเขาวบนมันนี่แซ่บนะ
เสียงแต่ห้อยใบตองกันนะ